การจะสั่งสอน
ถูกไม่ลงอ่ะเอาแค่นี้เล็กเอาแค่นี้ก่อน
ยังไม่ลอง ก็คงไม่รู้
ดี
นะขอบคุณแบบขอบคุณมากๆเลยคือ เห็นแล้วมันตื้นตันใจมันภูมิใจอ่ะ แล้วจำไว้ว่า ไอกระบวนการแบบเนี้ย คุณเอาไปทำกับเรื่องอะไรก็ได้ ประสบความสำเร็จแน่นอน
เรามีเด็ก65ที่เหมือนคุณเลย จริงๆแล้ววันนี้เขาต้องมาปฐมนิเทศเหมือนคุณ แต่เขามี belief ที่แรงกล้ามากว่าอยากที่จะลองมาลงมือทำลงมือจัดงาน เพื่อเป็นการต้อนรับเพื่อน
ขอบคุณอาจารย์ผู้บริหาร แล้วก็ทางมหาลัยศรีปทุมนะครับที่ทำให้พวกผมเด็ก 65 นะครับ ได้มีโอกาสทำสิ่งใหม่ๆ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ผมก็ขอเป็นตัวแทนชมรมนะครับในการขอบคุณท่านอธิการนะฮะขอบคุณท่านผู้บริหารต่างๆ รวมถึงอาจารย์ทุกคนนะฮะที่มอบโอกาสดีๆ ให้พวกผมเนี่ยมาแสดงความสามารถบนเวทีในครั้งนี้ครับผมเชื่อนะฮะว่าหลังจากที่น้องๆ65 ทุกคนเนี่ยได้ดูโชว์หรือว่าได้ดูกิจกรรมต่างๆ ที่พวกผมได้ทำให้เนี่ยน้องๆจะมีความเชื่อ และจะมีแรงผลักดันต่างๆ ในการใช้ชีวิตหรือว่าเป็น passion ในการใช้ชีวิตต่อไปในรั้วมหาวิทยาลัยครับผมขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ
ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับท่านอธิการบดีนะคะและต้องขอขอบคุณนะครับคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยนะครับผมที่ได้มอบโอกาสให้กับ staff ของ Sim Agency นะครับผมในการจัดงานประถมนิเทศของปี 65
สำหรับงานปฐมนิเทศในครั้งนี้นะครับทาง Sim Agency เนี่ยก็ได้รับโอกาสนะครับจากผู้บริหารคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานที่สุดแสนจะพิเศษในครั้งนี้เพื่อต้อนรับน้องๆเฟรชชี่นะครับ แต่พิเศษไปกว่านั้นนะครับด้วยความที่ว่าในปีนี้เนี่ยเราได้เอาน้องๆ 65 มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานของเราด้วย มันจะไม่เกิดสิ่งเหล่านั้นเลยครับถ้าเกิดเราไม่ได้รับความไว้วางใจและความเชื่อมั่นจากท่านอธิการและท่านผู้บริหารของมหาวิทยาลัยศรีปทุม ดังนั้นนะครับผมขอขอบคุณนะครับท่านอธิการบดีนะครับท่านดร.รัชนีพร พุกยาภรณ์ พุกมานรวมไปถึงท่านผู้บริหารคนอื่นๆนะครับที่ไว้วางใจให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานในครั้งนี้และเราขอสัญญาครับว่าเราตั้งใจพัฒนาฝึกฝนนะครับทีมงานนักศึกษาของ Sim Agency และคณะนิเทศศาสตร์ให้สามารถรังสรรค์งานดีๆแบบนี้ได้ขึ้นอีกครับขอบคุณมากครับ